สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะ
มามา มากินหมูกระทะทำกัน โอ้กินฮอดอ้ายเด้อ้ายเพจงาน
หมูกระทะ
เขาเรียกว่ากินหมูส่วนรวมค่ะ
บ่ได้มาผมกินฮอดอ้ายอ้ายบ่ได้มาอ้ายเพจงานพี่น้องเอ้ย
หมูเพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้อเพิ่นถึกเลขไผถึกเสื้อเหลืองบ่
อืมบอฉันเรื่องว่าได้ถือเอง
เออ นี่เขาให้เบอร์เข้ามา
ถึกเลขถึกเลขถึกก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องถึก 50บาท
กินหมูกระทะเด้อจ้า เบอร์สั่งหมูเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
คือหาสิบบาท
จักแซ่บบ่แซ่บบ่รู้เนาะ เอาคือบ่หนีบให้มันก่อน
ไป
หนีบให้ลำมันบ่กินนะ
กินก่อน
กินได้บ่
เอาลูกเธอนอนเธอก็บ่มากินลำ
กิน กินได้บ่กิน เดี๋ยวซักกระเดียวกระเดียวนะ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ได
ได้
้
ได้ก็คีบไปให้ใช่ไหม
รีบจะถ้วยให้มัน
เอามา
อืม
หมอนี่เรากินผู้เดียวเนาะ
ใส่จานนะจาน
โอ้ห้ากินสามคำ
มามามาพี่น้อง กินน้ำกัน
วันนี้เรากินหมูส่วนรวมกันใส่วุ้นเส้นเข้าไป
มามาจานนะมาพี่
แต่มันบ่มีเห็ดเด้อ
นี่จานนะ
อ่ะ
มาให้มันก่อน
ใส่วุ้นเส้นก่อนผมก็ว่า เอ๊ะ ป้าก็รู้
เห็ดบ่มีตอนแรกนะว่าสิซื้อมาในเซเว่นแล้วเห็ดนะย่านมันสั่งบ่ได้ เพราะว่าสั่งไปเมื่อนั้นเขาก็บ่มาส่ง
อ่า
นี่เด้อจ้า
ฝากไปน้ำเนี่ย
อ่ะ
มามามาพี่น้อง
อันนี้
กินหมูกระทะนะกำลังแซ่บ
นี่เอาวุ้นเส้นก่อนนะ
พี่ก็ต้องลงสิ
แล้วบัวให้ละอ่ะเอาวุ้นเส้นนะป้าคีบก่อน
เอาแล้วทำไมไม่นั่งดี
คีบให้เมียมึงแน่คุณเช่นนะ
ใครเปิด
ๆเอาผักด้วย
มาเด้อมาเด้อ
ผักด้วยผักด้วย
เอาครับ
เอาค่ะ
อ่ะพอแล้ว
โอ้โอ้ยหลุดมือ
เออ
พอละ
ฮัลโหล
อ่ะ
กินมาตามกัน
เอาน้ำบ่
เป๊ปซี่แช่แช่เย็นบ่ปะ
แช่มันบ่เย็น
เย็นอะไรซื้อใหม่แล้วนะ
ไปนะแม่
บอก เข้าไปเซเว่นเขาก็บ่ไป กินแล้วจังเอาเป๊ปซี่ตามลงทีหลัง
นี่พี่น้องคำใหญ่
โอ้เบิด
นั่งจะเจือได้จ้า
ซื้อมาหาร้อยมีกุ้งตัวเดียว
ไข่ออกเด้อ
แม่นแท้ๆกุ้งตัวเดียวครับ
นี่ไง กุ้ง นี่โชว์กุ้ง
ทานเบิดแล้วก็จ้ะ
มาผัก
วันนี้เรากินหมูชวนรวมนะคะ เราไม่ได้กินหมูกระทะ
หมูยังก็
หมูส่วนรวม
หมูสุ หมูส่วนรวม
ยา
แซ่บอยู่บ่
อืม
อาจะกินคำแรกบ่ครับ
อืมแซ่บน้ำแจ่วก็แซ่บเนาะเมื่อหน้าสั่งใหม่
แซ่บ ร้านเลยเนี่ย
จักหน่อยเด้สับบุอิ่มเนาะ
บ่ถึกเลขก็กินได้นะ
ว่าเราชวนกินวันอาทิตย์หยุดแต่ว่าให้จะซื้อ
น้ำจิ้มอร่อย
ได้ยัง
เพิ่นจะออกวันอาทิตย์เนาะข่อยบ่ได้ออกมาได้จ้ะ
ไม่ได้เอาเจ้าก็หยุด
มันติดตามมันแล้วมัน
ลาเอาไปละ
อืม
มันนิ่ม
พี่น้องกำลังแซ่บ
เด้ก็เฮ็ดแบบเก่านี่มันก็ได้เวลาอยู่คือเก่า
เอาอย่างเอาผัก
ผักบุ้ง
เอาผักลง
ประมาณเห็นไหม
ไข่ตอกเอานะแม่ไข่อะ
อืมแขกใครลายไม่แค่
บอตอกเอาแบบตอกเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยนะ
มาไหม
เอาเส้นนะ
มามามาครั้งนี้นะพี่นาง
เสียอย่างหนึ่ง
เอากำลังมา
ของมันบ่ครบเนาะ สั่งเอาบ่คือเอาซื้อเอาเอง
วันอาทิตย์จะกิน
กำลัง
วันที่กินแกงหน่อไม้บ่
เอาวุ้นบ่
อืมกำลังนำ
กำลัง
ยังป้า
แต่ว่ามันหมดมันบ่มุ่นมันสิบ่เห็น
ว่าว่าที่กินแกงหน่อไม้บ่
ไข่
ชวนป้าเนี่ย
กิน
อย่าใส่เด้อช่องผมที่ใส่ไข่แล้ว
จะไปตลาดไหมหรือว่าไม่ต้องไปก็จะไป เดี๋ยวจะไปคนเดียว
บ่ไปมันจะได้กินบ่
ไม่คอยแบบจะไปใส่บาตรด้วยไงตอนเช้าอ่ะ
เออ ซื้อมาโลดแต่บ่ต้องซื้อหน่อไม้หน่อใหญ่เด้อ มันบ่แซ่บ
นอนอะไรนอนเล็ก
ซื้อหน่อไม้เลี้ยงน้องมา
เลี้ยงนอน
ตอนนี้มันจะมีแค่หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
เอาใหม่อะไรก็มีนอนยังไง
หน่อใหญ่มันบ่แซ่บมันหวานมาแกงกันเนาะพี่น้อง
น้ำไม่อะไรวะน้ำไม่
เลี้ยงน้องบ่ค่อยเห็น
ย่างให้แตงนา
อ่าย่างให้มันแน่
อันนี้ก็มีแต่ต้ม
ตัดจบเลย
ไม่เอาต้มนะเอาย่าง
เอามามาพอดีเลยนี่
สแต็กเองก็หาก็ได้ตอนเดียว กินเองก็หาก็ได้ตอนเดียว
นี่
จักเลย
อร่อยนะคะ
สี่ร้อยบ่ได้ฮ้อนหา
ทำไมไม่เห็นเราเห็นแต่อ้วนสองคนวะ
ตัวนั่งสูงเนาะ นั่งเจ็บๆเลย
ใช้เข่าผมบอกเขาอยู่บ้าน
นั่งเนาะ
อ้วนเข่าอ้วน
ที่จริงมันก็ต้องตั้งนี่มันสูงยันนั่นนี่หรอก
เข่า เอามาเร็วๆ
เดี๋ยวค่อยเอานมให้ลูกกินอยู่
เพื่อนมันสินอนนะ
แล้วจะเอากระเบื้องมาให้กระเบื้องอยู่ตั้งเดิมแผ่น แม่นั่นน่ะในถังน่ะนะไว้ทำไมไม่มีประโยชน์อะไรอ้วนมาแม่
มันสิเป็นพี่ช้างฮ้อนก็ได้คือกัน แต่เฮาอย่ามันเปื้อนขี้คร้านทำความสะอาดบ่ค่อยเห็น
อืม
เอาให้เมียโตช้ากุ้งอ่ะ
กันเนาะ
หืมอย่านะกินบ่ได้
ออกคิดเลยด้านในคือบ่หนังงามๆแน่
โอ้กินไม่ได้
ไข่ก็ออกอยู่สองหน่วย
บ่เอาดอก
ไข่นี่
นั่งดีๆเฮ้ยง่ายเปลี่ยนออกกล้อง
โอ้ย บอกแล้วนั่งดีๆไม่ไม่มีคนเบิ่ง
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
เฮ็ดบ้าบ้าๆบอๆจะได้มีคนเบิ่ง
นั่งได้เบิดนั่นล่ะ
เห็นบอกปักโหลส่งขาดเขาเบิ่งแท้ๆเนาะ
แบ่งไปโลดที่มันแคบนั่งจะได้ก็นั่งไปโลด
อย่าเว้านะบุมีคนเบิ่ง ขนาดผัวอีติวยังเต้นบาบาบอยยังเป็นละเอามานะแม่จานน่ะ
แล้วส่งให้ลูกนะ
เออ น้ำจิ้มมันแซ่บว่ะแซ่บแซ่บน้ำจิ้ม
ร้านใดรีวิวของเขาแน่
เฮ้ย มันสิกระเด็นเข้าแข้งขาเจ็บ
โอ้มีลิขสิทธิ์
แซ่บอะไรไหมน้ำจิ้มใช้ได้เลย
ตอนนี้เหลือแต่กระมังเปล่า
อ่ะเอาจานมาสิอ้วนเธอทำไมมันสิ้นเยอะจังเลยอ่ะ
จักเขาตักให้ มีแต่น้ำจิ้มบอกเอาให้ก็ได้
กินไปเลย
ตักขึ้นเบิดแม่วุ้นเส้นน่ะกินบ่เป็นตะกินได้มันเปื่อยไปละจนมันแล้วเลย
ไปลวกผู้นั้นเอาขึ้นรถ
ใครจะเอาผัก
นะ
ใครจะเอากุ้ง
มาให้เฮาเนี่ย
เอา
เออ
ผักเด้
ครับก็เอา
มาเด้อพี่น้องไปกินกินแต่ผัก เนื้อเบิดแล้วเด้อ
บ่ได้บอก
เบิดแล้วบ่สั่งใหม่
บ่ทันแล้วสั่งใหม่ก็วงเลิกแล้ว
นี่ไงถ้วย แม่ลูกอ่อนนี่ไงไม่ใช่ถ้วยมันนะมันเอามาให้หรือบ่
ฮะ อืม
เดี๋ยวอุ้นเส้นได้ไหม
สั่งใหม่ได้อยู่เด้อร้านเขาปิดจักโมงสามทุ่มตัว
สั่งแล้วนะ
เสียเวลา
สั่งเผื่อเขาที่มา
โอ้ยผู้ดีกินผู้ดีนี่แหละ
โอ้ย สั่งสิล่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์
เขาจะมาส่งง่ายๆบอก
เออโทรรถ
หนูทับอ้วน
ก็จะเอาอีกสุดหนึ่งไปต่อ
หมดแล้วเหรอ
อืมบ่ได้เด้
ลุงไปอยู่
ทุกระบบไข่เนาะ
อีกมันนึกว่า
วุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นห่อใช่ไหม
เด็กมาบ้านเหรอ
เบิดแล้วรอสุดสอง
กินไม่ค่อยเยอะเลยนะ
นี่ไง รถใส่ละ
สบายดีพี่น้อง กินหมูกระทะจ้า
แม่ลูกอ่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินหมู
หมีกระทุ
ส่วนรวมกันนะคะ วันนี้ หมูญาติพี่น้องนะคะ
กินหมีกระทุ
รวมญาติ
รวมญาติ
ใช่ เรารวมญาติเรา
รวมหมูหมูรวมหมู
เราถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ปาโตดีนี่
อืม แบ่ง แบ่งฉันด้วยนะ
ไงเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
นั่นแหละแบ่งฉันด้วย
วันเธออยากได้อะไรอะเธออยากได้เว็บหรืออยากได้ไอ
ขอเมียใหม่ได้บ่
เออฉันลืมเปิดไฟหน้า
อ่า
เธอจะเอาอะไรอะ
ห้อง
ขอเมียเพิ่ม
ขอเมียใหม่ได้บ่
ขอเมียเพิ่ม เธอเลือกหรือยังว่าอาจารย์คนนั้นอยากกิน
อันนี้มันสุกแล้วเธอเอาไปไหม
เนี่ย ใหญ่ ๆ เลยนะคะ อ้วน
ฉันชอบแห้ง
รอสุดสองอยู่พี่น้องเอ้ย
ๆ ร่างกายฉันไม่แห้งหรอกแต่ฉันชอบอะไรแห้ง
จักสิดนส่ำใด
ร่างกายต้องการปะทะแล้วก็
ๆ เธอเอาไปดิ มันสุกแล้วเธอกินไหมฉันฉันป้อนเอาไหม
ปาก กินโลดกินโลดไม่เอาลดหุ่นอยู่
รสหอกอะไร
ๆ อืมอร่อยมาก
ที่จริงอันนี้นะถ้าจะกินต้องหั่นให้มันบางๆเนี่ย
อันนี้ได้แล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยว
บอก
ก็เดี๋ยวว่าชงขาด
ฉันจะกินสองชิ้นนี้
น้ำชุบมันก็แทบเนาะ
แซ่บใส่รสดีเลย
แซ่บ
ใส่โอบามิ
มันแซ่บน้ำรสดีไปจากจ้ะ
รสดี
ก็นั่นแหละ
แต่น้ำจิ้มมันน่ะหมักแซ่บเผ็ดดี
เออ น้ำจิ้มเผ็ด
จัดจ้านเลยเนาะ
จัดจ้านเลยแต่ฉันก็เผ็ดหูตาเหลือก
นี่พี่น้อง โอ้โหนะอืมอร่อยมาก
เน้นๆนะคะ เน้นๆสามชั้นค่ะ มันบกรอบอะไฟมันบอแหงเธอต้องใส่ถ่านอีก
พอแล้วจงให้คนอื่นกินน้ำ
แม่ลูกอ่อนนะ
จ้าเอ มีหลานน้อยนำพี่น้อง
ไหวปะวะ
ลูกคนเสื้อสีชมพูตะเกียลูก เลบักหลานอนบ่เออกวนบักหลาบ่ฮะกวนบักหลาบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สองเดือนกว่าเนาะ
สองสองจุดสองครับเอาให้เนี้ยเล็กเอาให้ใหญ่เลยครับ
ปาดให้นะจับนี่ก่อนเอาลงเอาลง
ต่อต่อรอบสองจ้า สุดสองสุดสอง
อันนี้ใบหัวละพา
จับเลยเตี้ย
ตัวไปนอนห้องง่วงบ่
เดี๋ยวเพิ่งเอาลงพักนะ
ใส่ได้แล้วไม่ใส่ผักแล้ว ใส่เนื้อก่อนเหรอ
เอามารถของเฮา
แล้วเมื่อกี้นี่จ่ายแล้วบ่เงินไพ่จ่ายเงินเฮาหรือเงินป้าจ้ะ
จ่ายแล้ว
เออกับเงินเฮานี่นะ
นี่เด้อจ้าเขาเอิ้นหยังนะสปอนเซอร์
แม่ก็เงินป้าก็คืนป้าก็เงินเฮาแล้วก็ยา
ก็เฮาเลี้ยงเนาะก็สิให้เขาจ่อยเห็นได้จ้ะ
เงินถึกเลขเพิ่นเบิดเลย
ยังเหลืออยู่พี่น้อง ยังเหลือจ่ายค่าห้องอยู่
ลุงไปเอายังเอายังลุง
เอาข้างนอกกับให้ลูกเต็งไปดีใจบอกหัวคอด
เออ เป็นอะไร
อันนี้เอามานอนอยู่นี่
ฮะ
เออ
หนู
เอามา
ตาตรงตวง
เนาะ
ตาตรงตวงตาตรงตวง
ทุก่อนลูกทุ
ตาตรงตวง
ทุ
ตาตรงตวง ตาตรงตวง
ทุลูกทุทุหนอนทุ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 เธอ
เห็ดมันแห้งหลายมันกี่ไข่
เอามา
ทุทุทุ
เอามา
เอาพัดลมหันมา
หนีหันมาหาลูก
เอาหันมานี่ก่อน
เอา
เอามานี่ก่อน
อืม
เรามักให้อุ้ม
มันฮ้อน
เออ
มันฮ้อนอยู่บ่ได้อยู่ห้องฉันมัน
แล้วอย่าเบิ้งกล่องนะ
สวัสดีครับป้าลุง
เย็นเด้ สวัสดีครั บ
ลุงก็มากินใช่ไหมจะไปวุ่นวายยังให้แม่เบิ้งเนี่ย
สวัสดีครับป้าลุง ไปกินเลย
นี่มันซุกแล้วนี่
หนูฮ้อนหนูอยู่ยาก อยู่บักยากเลย เบิ่งเขากินเบาหวาน
เบิ่งแก้มเป็นแก้ม
หัวกะล้านเป็นล้าน
ยังหมองเมียนเงินบ้านเฮาเขามัก
หัวก็เป็นย่อมๆจ้ะ
ได้นี่ไหน
เล่นไพ่ก็จับแค่นี้เลย
โอ้เฮาเอาทิมเฮาทิมเท่านึง
ข้างหลังบ่มี
ฮะ
เฮาทิมเท่านึงดีแต่บ่มีผู้เก็บ
อยากกินหมูกระทะน้ำเขาบ่ลูก
รอแล้วมักเล่นเล่นไพ่
เบิ่งอีก
อยากกินหมูกระทะน้ำเขาบ่
หมู่คอจะสูบแล้ว
ตา
ลูก
เฮากำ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 มันเฮาเขาก็ดึกลงตารางเขาสิไล่ไปเฮ็ดเป็นฮู้ได้ว่ามันยังบ่ได้เบิดเนาะ
ตึงตว งตาตึงตวงตาตึงตวง ไอ้อะ
ฮ้อนบ่
ตาตึงตวง
ติดแอร์ก่อนเด้อ
ตาตึงตวงแล้ว
แอร์
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะติดแอร์ให้อยู่
เบิ่ง
เบิ่งคักเบิ่งแน่
ฮะตาตึงตวง ตาตึงตวง
ของไผอันนี้นะ
ไหน
ของแม่
จิบนะ
บไลฟ์สดให้ลุงกินเบิ่ง
ย่างแห้งๆให้แน่ ไม่เอา มันบ่แห้ง
อะ
โอ้ย
เอากินกิน
บ่แห้งกระพริบ เอ้า
ไม่ได้ผิด แต่อยากให้กินแห้ง
อ่าเดือดแล้วจ้า
เดี๋ยวเราจะ
อีกเบิ่ง
ใส่เตาอังโลมันก็จะได้บรรยากาศหน่อยเนาะ
พอ มันกินแซ่บนะ
แซลมอนบึกครับ
เตาบันบึก
ตาบันบึก ตาบันบึก ตาบันดงหมี่บันไง
พูน
ผู้ใดได้ยินชื่อบันบึกนี่คือสิคิดออกกันเนาะ
ตาบันบึก
ผู้ใดเขต
บ้านดงเพิงกับ
ผู้ใดอยู่เขต
บ้านดงเพิงอ่ะมีแต่มังแงวเนาะหลายบ้านดงเพิง
ผู้ใดอยู่เขตจำฮ้อนกินกอกสิฮู้อยู่ดอกบันบึก
เด็กเล็กเด็กน้อยไปยอมนอน เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยไปยอมนอน
ก็ จักโมงแล้วฮะ
ตามสมควร
สามทุ่มกว่าแล้ว
เอาให้มันกินนะเจ้ามัน
เออ เออ
มันดมนะเอาเอาเอาเข้าหมากใหม่ให้มันดม
ดมกลิ่นเอาบ่
ดมกินเอา
เล็บเดินจะอ่อนแห้ง
เออสามทุ่มเก้านาทีเนาะ
เดี๋ยว
มันสิเด็ดละ
ให้มันได้สักปีสองปีให้มันดมทุเรียน
ฟันปลอมกันได้ ถ้าลูกอยู่ข้างนอก
เฮ็ด
อย่าอย่าอย่าให้มันเฮียนกินมาแต่เต็งยังไม่กิน
เนี่ย
ยังบ่กินเลยทุเรียนกินจะได้มา
ไหน ต่อซักได้ไหม
จ้ะ
อร่อยนะจ๊ะทุเรียนน่ะ
ฮะ
อร่อยนะจ๊ะ
ต่อซักบุกินเด้อทุเรียนเด้ออย่าไป
ทุหรือยังลูกทุสวยๆหรือยัง
อย่าไปแกล้งมันเด้อหากแตก
เฮียนี่คือเผ็ด
เฮ็ดจังใดทุนะเอามือขึ้น
ฮะ บริผสมครับ
เอามือขึ้นแล้วก็ทุ
มันเลยเผ็ด
รอ
เอามาค่อยหนึ่งนะเพชร
สบายดีป้าลุง
พันพันผสมบ่เผ็ด
เผ็ดนะ
มึงอย่างลูก
อ่ะ
ไข่
คือไข่ใหญ่แค่ไหน
อืมมันมองกันเธอ
มันแม่นนางแล้วมันทับไข่เอาชักกันแล้ว
ลูกฉันชอบโทรศัพท์นะแน่นั่นโทรศัพท์เนาะ
มองอะไร
คุยโทร คุยโทรศัพท์เปิดมือ
เบิ่งตาบ่ครับ
มาให้เขานะแม่
ไปไปนี่แล้วเว้ยเขาก็ตั้งใจเขาขีบยังไงเขาก็อยากเขาเอาจักหรอก
เบิ่งสีเหลืองล่ะ
ตาลงกวางตาลงกวางกินผักเออแยะฉลาดฉลาด
ยังไม่ถึง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ถึงวัน ไม่ถึงวันกิน
ต้มผักจะกินแต่ต้มผักแทบทุกมื้อ
ให้มันกินเลยใช่ปะ
แม่ง
มานี่สิอมให้ไปกินไป
กิน หนึ่งฟองแล้ว
เอามานั่ง
อย่าขวดมาทางนี้มันที่แตกเอา
เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปละ คลิปยาวแล้ว ให้เขากินต่อ
ไม่สุดด้วยมันแก้วฉันบอกใช่นะ
อืม
แม่นบอกแก้วเฮาไปยับ
แก้วเบียร์บอก
พอแล้วนี่แก้วหอน
เฟสขนาดนี้นี่แกบริผสม
อืม
อือหือ
ใช่ไหมนะนะ
ปากก็ไม่เย็นนะ
มันเย็นมันก็อยู่
จะเป็นยังไงดอกบ่ขาวเนาะ
อยู่ในมันร้อน อบมันเป็นเตาอบ
มันเอ้ายังบอกว่านอนกลางคืนโอ้ยใจจะขาดเนาะร้อน
ลูกฉันจนอยู่กับอะไร
ร้อนเกินพัดลมสองตัวเอาไม่อยู่
สองตัว
ถ้าเธอ
ป้าทั้งมีพัดลมมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า
ถ้าเธอ
อยู่บ้านมีมีแอร์อยู่บ่อยู่ในบ้าน
อืม แต่ค่าห้องมันไม่เท่ากับค่าห้อง
บ้านไหนบ้านนู้น
อ่ะหมอเฮ็ดงาน
ฉัน
บ่
คลิปนี้ขอจบไปเพียงสำนี้เด้อจ้าแล้วก็ขอขอบคุณเนาะเพิ่นถึกเลขกับเพิ่นเลี้ยงบ่าวควร
ไม่ได้ห้อนไหนเขาไม่ได้ใส่แอร์
<laughs> งวดหน้าขอให้ถึกใหม่ถึกหลายๆกว่าเก่าเนาะ
คนหมานพี่น้องคนหมาน
บายบายจ้า ลาคลิปหน่อยเร็ว
สบายดีพี่น้องจะสู้
สวัสดีค่
สบายพี่น้อง
ลูกลูกสบายดี
ะ
มันดีบายบาย
บาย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 
บายบาย
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้
บ
อันนี้นี่มันชื่อหวัดดีเลย
า